เดี๋ยว น้ำ
ลงไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่ใช่มันโดนกล้อง
นึกว่าโดนผม คนทั้งไม่เลย
เอาเลนกลับที่เดิม
อยากเมาแท้วะ มาดิ
เขาไม่ได้ห่วงแก
อะไรเนี่ยนี่ สายเส้นนี้กลับมา นี่
พี่ยุทธเอาแพลตฟอร์มลงตั้งกลางน้ำด้วย
1,200อ่ะย้าย1,200
แจ๊ระวังดีดเด้อ
มีมีดไหมมีดตะเกีย ขอมีดหน่อย
มีดอยู่ไหน
มาทำลายของเปิ้ลอีกแล้ว
ไม่งั้นมันไม่เห็นไงมันไม่เห็นจัด
เมาดิบ
เมาที่
พี่แจ็คระวังกิ่งแห้งมันหล่นใส่หัวนะมีข้างบนอันนึง
สายไฟพี่สายไฟ
ไฟพันสายไฟครับ แล้วมันก็ไม่ออกแล้วทีนี้
พี่แจ็คระวังอันบนนะ กิ่งแห้งนะอันบนน่ะ
ตามปล่อยเลยเดี๋ยวหนูจะได้ใช้ประกัน
โอ้ จะจิ้มหัวเอา
แล้วบอกเขาไม่ค่อยฟังหรอก
พี่แจ็คระวังนะตอนมันดีดขึ้นนะ
พี่แจ็คระวังนะครับ
ระวังหน่อยดีเนาะ
พี่แจ็คระวังตอนมันดีดขึ้นพี่แจ็คโอ้ยเกือบไป
ถีบลงมาเลยถีบลงมาเลยมันแจ็คมันโดดลงไปพอดี เหยียบท้องพอดี
สายละคร ฮะ ต่อไม้ครับ ไม่น่าจะ
คือถ้ามีก็ต่อไม้ที่ตายแล้ว
มี
เอาโดนมาอีกนี่เลย
ลง
มาโดน
คนลง survey สักทีไหม เผื่อมี
โดน
ตอไม้อยู่
โดนออกมาปะ
มา
เอามาถ่ายคุยกล้องทีเดียว
โลโล
ยุทธลงมาเคลียร์ดิ
ได้เลยพี่
เอาลงน้ำ
ทีมเป็นเคลียร์หน่อย200 200
มันบันทึกได้พร้อม
ลงแต่ร้อยเดียว
ลงตั้งแต่50แล้วพี่ตั้ม พี่ตั้มนี่เป็นฉากอะไรคะ อันนี้จะเป็นฉากอะไรคะ
พระเอกตกน้ำ
พระเอกตกน้ำ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่าง
ทำใจ
เดี๋ยวให้คนลงไป survey ก่อน
survey เดี๋ยวกำลัง
อ๋อผมจ้าง
ไป survey ว่าในน้ำมีอะไรบ้าง นอกจากมีปลาแล้วมีอะไรบ้าง
มีไอ้มันมีตอไหมที่เนี่ย
เดี๋ยวให้คนลงเนี่ยให้คนลงเนี่ย
ที่เขา
ร้อนหรือ
อันนี้อากาศร้อนหรือ
ไปแล้วแม็กไปเอาแล้วแม็กไปเอามาแล้ว